สวัสดีครับแม่ย่าพารวยครับฮานอยปกติ ประจำวันพฤหัสครับ ที่เก้า เอ้า มื้อนี้ก็โชคๆมันๆกันคือเก่าครับ โอ้เมื่อวานนี่ก็ เต็มเต็ม
สี่
เต็มเกือบทุกฮานอยครับ มาเบิ่งกันครับวันนี้ อ่ะครับ ฮานอยปกติครับวันพฤหัส ที่เก้าครับมันมาเดิมมันนี้เด้อ ลำลำด้วยการ ซื้อเท่าไรก็ถือเท่านั้น
สอง
กดไลค์กดติดตามกันครับแม่ย่าพารวย กดไปถึง แสนถึงล้าน
ห้าสาม
ถึงสิบล้าน
ห่วยตายบ่ได้แม่บ่ทันได้ขีด
อ่ะ สังเกตได้หาโตครับ
ไปสองสาม ไม่ ปกตินอนอยู่เนาะ
ในสองสาม
ไม่ ไม่สามตัว สามหกว่ะ มันหนึ่งแม่แม่เอาเก่ากับสามบ่หรือหา
อืม
ก็หาบ่ใส่ สิเลือกเลข
นะครับ
เลือกเลขนี้นะ
เรียบร้อยครับ เอาครับฮานอยปกติครับ วันนี้ สามแถวเกณฑ์ครับหกตัวสี่เป่าคือเก่าครับ มาเบิ่งกันครับแถวแรกครับมี ศูนย์สามตัวเดียวครับ
โอ้ยคือหา
แถวสองครับมีศูนย์เก้าครับ
ไม่เห็นหา
แล้วก็เก้าเจ็ดครับแถวสามครับมีห้าสาม หนึ่งสาม เจ็ดแปดครับสามตัวครับ แล้วก็มีเลขวิ่งครับมานี่ มีเลขวิ่งสองตัว ห้ากับสามครับตรงๆเลย เอาวันนี้ก็ให้มันมานโชคๆสุผู้สุคนเด้อกดไลค์กดติดตามช่องแม่ย่าพารวยครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ย่าทำคลิปต่อไปเรื่อยๆ อย่าลืม กันถือกับบอกต่อครับบอกต่อคนอื่นด้วย อ่ะมื้อนี้ ก็ ส่ำนี้เด้อครับมันมาเด้อ อ่ะ สวัสดีครับ